สวัสดีค่ะ มาทักทายเพื่อนๆ ทุกๆราศีนะคะ ถ้าท่านเห็นคลิปนี้แล้วก็ ติดต่อมาเลยนะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยปรึกษาหารือ กับอาจารย์ยุ้ยนะคะ กับเรื่องราวงานเงินและความรักค่ะ ติดต่อมาได้เลย นะกับโหราศาสตร์นะคะ ถ้ายังไม่รู้ลัคนาของตนเองอยู่ลัคนาราศีอะไรนะคะ มาปรึกษาหารือ กันได้นะคะ อยุ้ย ให้คำแนะนำ สำหรับ เพื่อนๆสมาชิกที่ยัง ไม่เคยขอคำปรึกษาหารือค่ะ ลองติดต่อมานะคะ สิบท่านแรกนะคะ สำหรับ สมาชิกที่ยังไม่เคยปรึกษากันนะคะ วันนี้เราก็จะไปต่อกันที่ ราศี มังกรนะคะ แม่ธาตุดินกับเรื่องราวของมังกร แม่ธาตุดิน กลับถึงบ้านหรือยังนะคะ คำว่าบ้านก็คือ โฮมนะคะ ไม่หลงทางค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ ติดต่อค้าขายค่ะ ทางไกลค่ะ งานออนไลน์ ทำงานทางไกลค่ะ ทางไกลนะ การงานนะ มุ่งมั่นตั้งใจ move on ไปข้างหน้านะคะ ยังมีไฟอยู่นะคะ การงานนะ กัมมะ รีบเร่ง ขวนขวายค่ะ ขยันมุ่งมั่นตั้งใจทำ อีกห้าใบนะคะ ขยายผลค่ะ งานนี้ สำเร็จค่ะ มีชื่อเสียงค่ะ work from home งานนี้มีความหวังมีกำลังใจให้กับชีวิต ได้ทำงาน ออนไลน์นะ ไปเกี่ยวข้องกับงานที่อยู่เบื้องหลังค่ะ งานทางไกล งานนี้ก็มีโอกาสได้ทำธุรกิจของตนเองนะ มั่นคงในระดับหนึ่งแล้ว มีโอกาสมีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินของตนเองค่ะ เมื่ออัศวินนักรบปรากฏนะคะ อังคารราชาโชคทุกโชคโชคเฉลาค่ะ ก็ได้ ทำการงานที่เกิดการแข่งขันที่ตนเองนะ เป็นนักกล้าเสี่ยงกล้าลองนะคะ กล้าหาญนะมีธุรกิจเล็กๆของตนเองก็มีโอกาส ได้ทำการงานสองงานงานให้กำลังใจคนอื่นให้คำแนะนำที่ปรึกษาหารือ ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาและอีกงานนึงก็คือคือการงานเกี่ยวข้องกับเลือดลมนะคะ งานเกี่ยวข้องกับฟิตเนสก็ดีค่ะ เดินทางเป็นนักเดินทางผู้ไม่ยอมแพ้ กับการที่จะลงมือทำธุรกิจนี้ให้มั่นคงต่อไปค่ะ เป็นคนเก่งนะคะ บริหารเอง เชื่อมั่นในตนค่ะด้วยประสบการณ์นี้เป็นคนได้รับเกียรตินะในการเป็นผู้นำนะมีความรู้ความสามารถบริหารการปกครอง เป็นคนเด็ดเดี่ยวกล้าหาญนะเลือดลมดีนะคะ ขยันค่ะสุขภาพแข็งแรง อ่ะใบสุดท้าย นะ Wheel of Fortune เสาในเรือนเสานะคะ Wheel of Fortune หมุนมาแล้วค่ะ ถ้าจะหมุนต่อไปอีกก็อีกสองปีครึ่งนะคะดาวเสาร์ ทับลัคนาตลอดสองปีครึ่งที่ผ่านไปก็ จะย้ายขึ้นไปอยู่ในเรือนการเงินนะรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินจะได้ มาจากโชคชะตากำหนดให้ที่เหลือก็ ชาวมังกร ลงมือทำนะคะวงล้ออยู่ในกำมือนะคะไม่ปล่อยให้โชคชะตากำหนดชีวิตค่ะสิ่งที่แลกเปลี่ยนมาก็มีโอกาสได้รถสักคันบ้านสักหลังนะคะหมุนกองล้อไปด้วยมือเราชาวมังกรค่ะการเงินจะดีมากต่อเนื่องไปอีกสองปีครึ่งนะคะงานอสังหาถ้าพบ ที่ดินก็ลองติดต่อซื้อขายเก็บไว้เก็งกำไรได้ในอนาคตค่ะนะ นะอันนี้ งานนะคะถ้าในเรื่อง ของการเงินดีมากอะได้เงินก้อนโตต่อเนื่องไปอีกสองปีครึ่งเหน็ดหนักเหนื่อยหน่อยมุ่งมั่นตั้งใจโอกาส ก็จะได้ พบกับบ้านรถหลักทรัพย์ที่ดินสมหวังนะคะการเงินก็เช่นกันส่วนในเรื่องความรักนะคะ คู่นะมีเกณฑ์ก็ได้พบปะ กับ ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นเป็นคู่พรหมลิขิตนะคะแต่ที่เหลือเราก็ต้องลงมือลงแรงทำด้วยค่ะอันนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ นะ ไม่หลงทางค่ะ ให้ชาลีแองเจิล ให้คำแนะนำค่ะ Another summer day has come and gone away in Paris and Rome, and I wanna come home. ไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ งานศิลปะนะคะ ถ้าไม่เคยวาดรูป นะคะ ไม่เคยทำอะไรที่ ยัง เรียนรู้ต่อยอดได้อีก ลองศึกษาเผื่อจะได้ มีอะไรเพิ่มเติมได้ ทำนะคะ เป็นงานอดิเรกก็ได้ค่ะ เผื่องาน อดิเรกแล้วก็จะกลายเป็นงานประจำนะคะ อีกสองใบค่ะ อาหารการกินพร้อมค่ะ ยิ่งเอายิ่งอด ยิ่งสละให้หมด ยิ่งให้ยิ่งได้นะ ได้ผลบุญธรรมกรรมแต่งดีจากอดีตก็ แบ่งปันออกไปด้วยนะคะ โลกเป็นสีชมพูแล้วค่ะ มี passion นะคะ มีแรงปรารถนาที่จะมุ่งมั่นทำการงานให้สำเร็จนะคะ และ การเงินมั่นคงต่อเนื่องไปอีกสองปีครึ่งค่ะ รวยค่ะ มีแรงปรารถนา สดใสร่าเริงนะชอบดูหนังฟังเพลงนะคะ ก็เมื่อเรามอง โลกนะคะ ถ้าเราใส่แว่นตาสีชมพู โลกก็สีชมพูนะคะ อยู่ที่แว่นตาที่เรามองนะคะ ความรักก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าปรารถนาจะมีคู่ก็ลงมือทำค่ะ โอกาสมาแล้วค่ะ เพราะว่าเรามีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ถ้า จะ อยู่ลำพังก็อยู่ได้ แต่ถ้าจะมีคู่ก็ลองให้โอกาสตนเองค่ะ โฮมค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ เลือกเอาค่ะว่า บ้านตนเอง ที่ สงบสุข มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว ถ้าจะแบ่งปันเปิดบ้านให้ยินดีต้อนรับอีกฝ่ายเข้ามา ก็อยู่ที่เราหมุนกงล้อไปค่ะ กงเกวียนล้อเกวียนเริ่มทำงานที่ตัวเราชาวมังกรค่ะ โชคดีนะคะ สิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้าค่ะ ปัจจุบันดีแล้ว อนาคตก็ต้องดีแน่นอน